ไปไงอยู่
นะครับ
พี่ก็ไม่กรีดที่ว่าเลย
<laughs> ไม่ติด
บอกพืชพืชเลย
สูตรอันนี้สูตรอะไรครับนี่
เล่นเอง
<laughs> ภาษาพม่าเรียกว่าอะไรเนี่ยวะ
ฮะ ชิ้นไหนยะ
เชนยะ โอ้ แล้วเองจะหมักแบบไหนนี่
ฮะ
ใส่เกลือ ทอดเลยใช่ไหม
เคลียร์
<laughs> ตัดผมเท่เลยอะเว้ย
โหลด้วย
<laughs> ครับ เฮ้ยหันหันหันมากล้องไง
เราจะตายผมแล้วผมบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รู้สึกว่ามือช่างไม่ค่อยนั่นเลยลำแล้วเพราะป๋าสุทินลำกันซีเลยนะ
เออ
มือช่างรู้สึกยังไม่งุ่มเลย
ซึ่งซึ่งตามยังจ้าง
ตัดตัดแต่ว่า ทีนี้จะตัดให้
โอ้นี่ครับ
ชาวบ้านนี่นะ
เนื้อสดๆเลยครับ ขอให้มาก่อน แต่ว่าเนื้อเขตนี่เขาสดตลอดเลยเนาะ
ทำส่งบ่าย
มันมีหลายเขียงเลยไง
เขาเลือกได้ เขาทำแต่หลายบ่ายนะเขาทำมัน ช่วงเช้าทางหาช่วงบ่าย
จริงอ่ะไป
จะจะจะมาทำแผนไว้ก็ไม่นานนะ
อืม
จริงอ่ะ
วันนี้ก็จะทำ
แบบเนื้อกำลังติ๊กติ๊กติ๊กเนื้อกำลังเส้นติ๊กนั่นแหละเขาเสร็จแล้วเอานั่นเลย
จะมายืนป่าทีเลย
อืมพอพอพอ
นั่นแหละโอ้ย
หมักหมักหมักเลยพอแล้ว
หันไปเลย มันก็เลยติดมือหันเลย
เอาเลย สูตรเองเลย
สวยเลย
เอาเลยเออ
สิบกว่าปี
<laughs>
เอานี่เลย
โอ้เกลือ
ใส่เยอะ อ่ะพอพอพอก่อนพอก่อน เอาดูรู้ เดี๋ยวพอก่อน
ชูรสเลยเหรอโอ้อร่อยเหาะเลยครับนี่
โอ้ย
เออ
โอ้เลยตาเลย
เออ
พอปุ๊บเออ
ใส่หลายอร่อยไหน
ไอ้ลองนี่ใส่ที่โชว์นี่ปุ๊บ
โอ้ยผมซื้อตอนที่ไปอยู่
มันโทรมากูอยู่เลยดิ
กระทะนี่ล้างก่อนไหม
ไปอยู่ไอ้เอสซีจีอ่ะ
ฮะ นั่นแหละแล้วเอาไว้แค่แหละ
ใส่เอาน้ำผักมา
เอ๊ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าเลย
ใส่น้ำมันไง
เนี่ย
เอาน้ำไหมกับ
ล้างไปล้างเอาแค่นี้เลย
เอา ตะปอดเคลียร์กระทะหน่อย
เอามาเสร็จแล้วแล้วเอ้ย
อืม โอ้
น้ำมาอยู่
ไม่เนี่ยฮะอะไรบังเกอร์กันไว้จังหน่อยหน่อยยก
<laughs> เต็มนี่เลยครับนี่เอา
ไปนู่นตุ้มเลย
ต่อไปนี่เต็มนี่แหละเอา โอ้นี่ครับ
เอาเอาอะไรมากั้นหน่อยจังหน่อย
เดี๋ยวตอนนี้มีปลาไหมเนี่ย
เอาเล็กมาตามราวไปจะได้
โอ้เดี๋ยวปลามา
เก็บอะไร
มาตามนี้เลยครับนี่
ได้ เก็บอะไรก็ตีเก็บ
กันแล้วเราก็เคย
เอามาเรียนอ่ะไม่มาเรียนอ่ะ
ไอ ปลามันมาตามนี้ใช่ไหม
นี่
ใช่ไหม
ไปชอบไปนั่นไงไปนั่น ปลาอะไรที่มันเออกระช็อกเกอร์
ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์
อืม
ปลาใหญ่เข้ามากลางคืนมึงลองอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยมึงลองเอาเนี่ยแต่น้ำมันอยู่อันนี้มันไปที่ไหนมันอยู่แค่บ้านนี่อยู่ในคลองเลย
อืม นี่แหละ
ที่คลองไหมกระดูกงัวกระดูกไปวาง
กับแก้มเรานี่แหละ
มันก็ขึ้นมากินปลาข้าวปลาปลาโคตรอ่ะ
เดี๋ยวเราก็
มันขึ้นมาส่องไฟตาทั้งเงา
เราก็ตอกตอกสายเปียกจังหน่อยก็ได้เสียบไปปักลอยทับปัก
ตัวช็อตดับดับตัวหนึ่ง ตัวเรื่อย
อ๋อเห็นทอดอยู่ใครใครได้อะ
เหรอ
นี่ใหญ่
ดาดน้ำมันใช่ไหม
นี่แม่นี่ นี่แม่
ฮะ
อืมเออ
มันตัว
ดาดน้ำมันไหม
ถอดเลย
เออนั่นแหละ
พอไหม
เอาดาดเอาก็พอแล้วลองทอดเอาดาดเอา
我踹踹
วางขึ้นมา
ครับ
ตะหลิวป่ะ
บอกเดี๋ยวว่า
梨花火，西索里。 <laughs>
ไปปฏิวัติตรงไหนหน่อยเนาะ
เดี๋ยวสัมผัสสมรักก่อนคิดคิดถึงเมียไหมตอนเนี้ย
เอ๊ะถ่ายรูปหน่อยโมดีนะเนาะสวยๆเนาะ
<laughs>
ทิศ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 ซึกใหม่ต้องต้องคิดถึงเมียนะ
เออ ถ้าลาไปนี่จะบอกเมียว่าไงเนี่ยลาไปเนี่ย
รับไปเนี่ย
รอก่อนหน้านี่
เตรียมตัวขึ้นยังไม่ไป
<laughs>
รออันเดือนเลยป่ะ
เออ
ยังพูดยังพอฟังได้เลยแต่ว่า
เออ
มาลีไม่ได้เลย ร้อน
โอ้เทน่า
ครับ ตอนนี้เราจะทอดกันแล้วนะครับ
โอ้เป็นกระทะเป็นหิน
เรา เราเราเราจะทอดกันเลย
แต่ตอนนี้นะครับ
เป็นกระทะเป็นหิน
อยู่บ้านปุริแล้วครับ ใช่ไหม
เป็นกระทะเป็นหิน
อยู่ปุริแล้วใช่ไหม
ครับ
แต่
พวกเราทีมสายชิวนั่งกินครับ บรรยากาศเย็นนี้อีกแล้วครับโอ้โห
ให้ยีนิดเดียวยีนิดเดียวดิ
อืม
โอ้เอาไปถูกรู้ไหมยังไง
มีแค่กี่ก้อนนะ มาที่แอบมาก่อน
นี่ทอดไปแล้วครับ
เอาแบบสุกเลยไหม เอ๊ะทอดทอดมันมา รถมาแล้ว
ปกติจะร้องเพลงกันนะนี่เนาะร้องเพลง
ฝนจะตกแล้ว
หุย
ว่าไงครับผม
ซื้อฟักทองบวช
รถ
อ๋อ
มา
ลงรถ
ไม่บวชฟักทองเหรอ
<laughs> ไอ้หนูเป็นคนขยันเลย
ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองบวช
โอ้
แล้วบวชฟักทองเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว สัมผัสก่อนครับ
เมื่อไหร่ครับ
ใครใครทำนี่ของหวานเหรอ
บวชฟักทองบวชอะไรบ้าง
เอาดู
ถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบ
ถุงเดียวได้ยี่สิบ
ใช่
โอ้ย
โอ้ มีแต่ฟักทองเหรอ
ใช่
มัดเออ
อันนี้อะไรนี่
กล้วยกล้วยบวชชี
เออกล้วย
เอ้าโอ้ มองฉันก็มอง
<laughs> โอ้มาขายไม่รู้เลยมีกี่อย่างเนี่ยเฮ้ย
สองถุงฟักทองกับกล้วยบวชชี
ใครทำเนี่ยใคร
ยี่สิบใช่ไหม
ใครทำเนี่ย ใครใครทำเนี่ย
ยากครับ
ย่าใช่ไหม
โอ้ยาก
โอ้เองขยันแต่วะ เดี๋ยวไปขายทางไหนเนี่ยขายทุกวันใช่ไหม
ไปปู่สวง
ฮะ
ไปปู่สวง
ไปปู่สวง ตรงไหนเนาะ
วัดหลวงปู่
โอ้วัดหลวงปู่สวง ไปทางไหนเองไปทางนี้เหรอ
วันนี้เขามีกฐินไหมที่วัดอ่ะ
นู่นเหรอ
วัดหลวงปู่สวนองค์
นั่นแหละเขามีกฐินไหม
ที่สอง
วันที่สอง
อืม
สิบสองเหรอ
สอง
สองเดือนไหน เดือนพฤศจิกาใช่ไหม
เอาไหมตะปอด
เอาจะซื้อไปฝากนั่นเนี่ย
เออ ถุงเท่าไหร่นะยี่สิบเหรอ เอาเดี๋ยวพี่ช่วยเอง ห้าถุง
ห้าถุงยี่สิบบาท
เอากล้วยกล้วยบดชีกี่ถุง
เองดูหุ่นพี่เลยกินกินอะไรดี
ของหวานไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเอากล้วยบดชีเหรอ
เอาเอาต่อรองกัน เอา
กล้วย
เอาห้าถุงแถมหกถุงไอ้แถมหนึ่งถุงได้ไหม
เอา กล้วยบดชีสองถุงฟักทองสามถุง เห็นไหม
แถมถุงหนึ่งได้ไหม
สำหรับเอา เอาเสื้อพี่ไหมหน่อยตังค์นี่หน่อย
ได้ไหม
โอ้ เอ็งปั่นมาจากไหนเนี่ย
ส้มสร้างครับ
มาจากไหนทางนู้นเหรอ
ใช่แถวนี้
โอ้
ใครชอบตาดูนะ
สุดยอดเลยว่ะเฮ้ย เอ็งอายุเท่าไหร่เนี่ย
เก้าครับ
เก้าขวบ
ใช่
ทำไมไฟมันอ่อนอะไฟ
เก้าขวบปไหนวะเนี่ย
ไม่ครบเขต
ปสามครับ
ปสาม
บนอ่ะ
ใช่
ไม่เหรอ
นี่ครับ
ไฟไม่
โอ้เท่ากี่บาท
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่ง
แถมไหมล่ะซื้อห้าถุงเหมา
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
เอาร้อยสิบแถมถุงได้ไหมร้อยสิบแถมถุงได้ไหม
แถมถุง
ไม่ได้
เอาลดให้หน่อยสิบบาทเนี่ย
ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้จะได้ฝนจะตกแล้วเราจะได้กลับบ้านเร็วไง
จับไงครับ
ฮะ
อ่าจะ
เจ็ดถุง
ป่าว่าจับยังไง
<laughs>
จะจะวางไง
เออเองวางก็ได้เอาเอาให้ให้ลุงแกเลยเอาให้ลุงแกเอา
นับดูนะครบไหม
นับไหมครบไหม
นับดูครับ
เองขายทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
โอ้
หนึ่ง
ห้าถุง
ห้าถุง
อีกถุงหนึ่งเพิ่มอีกสิบบาทได้ไหมลดสิบบาทได้ไหม
ครับ
จะได้หมดเร็วงั้นเดี๋ยวฝนตกเปียกอีก
<laughs> เองชื่ออะไรชื่ออะไรบอกก่อน
พัดครับ
ชื่อพัด ชื่อจริงชื่ออะไร
เป็นทีมงานใช่ไหมเนี่ย
ภูริพัฒน์
บุริพัฒน์
นับนับดูด้วยนะสมาชิกดูด้วย
โอ้บุริพัฒน์
ครบไหม
เออนี่นี่เนี่ยพี่มีคนมาแล้ว ขายเขาต่อไหม เออเหลือกี่ถุงเหลือกี่ถุง
เหลือหนึ่ง หนึ่ง
ลงกรุงเทพไหม
สี่
เรามา
หมดเลยจะได้ฝนจะตกเลยได้
เอานับดิเหลือกี่ถุง
เหลือหกครับ
พาเด็กๆไปเดินห้าง
เหลือหก
เหลือหกครับ
เหลือหกถุง
ป๋านะป๋านอนห้าง
นอนห้างเลยผมนอนจริงนอนอย่างนี้เลย
ไปส่องสัตว์ไปส่องสัตว์
<laughs>
ผมนอนจริงนะผมให้นอนแบบหลับเลยอ่ะ
นอนห้างไงนอนห้าง
เอาเอาเฮ้ยใครกินของหวานบ้างเนี่ย
เอาเลย
ของหวาน
เอาไปคนละถุงเลย
ถุงละห้าบาท
ไม่ไม่ต้องเสียตังค์
อ้าวห้าบาทเลย
เอาให้ให้เลย
เอาโอเคน้องเอา
ไปเขาเดินปุ๊บผมนอนเลยหน้าโรงแรม
เอาเอาเลยเอาไปเลยคนละถุงเอาเลย
นอนแบบ
เอาเลย
เดี๋ยวให้คนอื่นชิมบ้าง
เอาเลย
นอนแบบไม่สนใจ
ไม่ต้องเสียตังค์
พี่ชิมให้ก่อนเอา
หลับอย่างเดียว
จ่ายตังค์แล้ว
เห็นนะ
เอาจ่ายตังค์แล้วเอาไปกินเลย
ห้าบาทห้าบาท
เอาพี่ให้เอง
ไม่ไม่ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องจ่ายตังค์
ร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดังอยู่นี่ไปไหน
ตังอยู่ไหนอ่ะ
เอาเลยเอาอะไรกล้วยหรือว่าเอาเนี่ยเอาเอากินเลยแบ่งกันกิน
เอา
เอาคนละถุงเลยไม่ต้องเสียตังค์
นี่ตัง วางอยู่นี่ไปไหน
โหโคตรเท่อะ
ห้าบาทที่ห้าบาท
ไป
กินเลย
มวยอยากได้บุหรี่สักมวน
<laughs> ครับ โอ้โหแม่งโคตรขยันเลยอะ
เดี๋ยวแล้ววะพี่วะ
ไปแล้วไปแล้ว